five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็สวัสดีนะครับ เช้าวันแรงงานนะครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาแป๊บๆเนาะเราเกือบถึงกลางปีกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เช้าวันนี้นะครับ ราคาเนี่ยทองคำเนี่ยได้มีการทิ้งตัวลงมานะครับ หลุดระดับ สามพันสองร้อยหกสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณนะครับของขาลงนะครับ เพราะว่ามีการเบรกโครงสร้างราคาลงมาเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงกันดีกว่าครับว่าวันนี้เทรดไงได้บ้าง ก็เมื่อวานนี้เราให้โซน buy กันไว้เนาะก็ใครที่ได้ buy นะครับ ตรงจุดเนี้ยอาจจะต้อง stop loss ไปนะครับ แต่ว่าใครมา buy จุดโซนล่างของเรา สามสองเจ็ดศูนย์ เนี่ย เก็บกำไรไปกว่า สี่พัน จุดเลยทีเดียวครับ ก่อนที่ช่วงค่ำคืนเนาะจะมีการทิ้งตัวของราคาลงมานะครับ โดยราคาตอนนี้ลงมาอยู่ที่ demand นี้นะครับ คือ สามสองสองห้า นะครับ จนถึง สามสองสามห้า นั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอัปเดตโซนกันใหม่นะครับ ว่าเราจะ buy จะ sell กันตรงไหนดีนะ โอเคครับ ขออนุญาตลบลูกศรกันก่อนเลย โอเค ตอนนี้นะครับเราได้ลบลูกศรออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเรามีข้อมูลในอดีตที่เราเคยทำไว้นะโซนเนี่ย demand ต่างๆเนี่ยเรายังเก็บมาใช้ได้เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู demand กันก่อนนะครับ มีราคาอะไรบ้าง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถเทรดได้นั่นเอง เอา demand ก่อนนะครับ ถ้าราคาย่อลงมาเนี่ยโซนนี้นะครับโซนแรกก็จริงๆก็ย่อลงมาแล้วแหละนะครับ นั่นก็คือ สามสองสองห้า นะครับถึง สามสองสามห้า นะครับ คิดว่าตรงนี้ราคาน่าจะมีการเด้งนะครับอ่าถ้าใครอยาก buy เนี่ยโซนนี้เป็นโซนแรกนะครับที่เราจะ buy ได้ โซนที่สองนะครับนั่นก็คือ สามพันสองร้อยสิบ นะครับจนถึง สามพันสองร้อยสิบห้า อันนี้ก็เป็นอีก demand หนึ่งนะครับ และสุดท้ายครับตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ อาจจะเหลื่อมๆถึง สามหนึ่งเก้าศูนย์ ได้นะครับ ตรงนี้เป็น demand ที่สำคัญเช่นเดียวกัน ถ้าหลุดลงมาอีกนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันโซนล่างนี้ อ่ะสามหนึ่งหกแปด นะครับ จนถึง สามหนึ่งเจ็ดแปด นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีก demand หนึ่งของเรา ตอนนี้นะครับ มองหน้า sell นะครับ มีน่าจะได้เปรียบกว่าแล้วนะฮะสำหรับผมนะ อ่าส่วนใครนะครับที่จะรอ sell นะครับ รอราคาขึ้นไปจุดแรกเลยนะครับ คือจุดที่เขาทิ้งตัวลงมานี่แหละนะครับ flip zone นะครับของเรา สามสองเจ็ดศูนย์ นะครับ โซนนี้นะครับเป็นโซนแรกของเรานะครับ อาจจะเผื่อไปหน่อยสัก สามสองเจ็ดศูนย์ ถึง สามสองเจ็ดห้า อะไรอย่างนี้นะ ต่อมาครับโซน sell ของเรา จุดที่หนึ่งของเราเลยนะครับ ที่ทิ้งราคาลงมาคือบริเวณนี้อ่า supply ของเรานะครับ บริเวณนี้คือจุดที่ราคาทิ้งลงมานะครับ นั่นคือ สามพันสามร้อยเจ็ด นะครับ จนถึง สามพันสามร้อยสิบสี่ นะเออ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าอยาก sell นะครับ ก็มีช่วงนี้นะครับ สาม สาม นี่ สาม สาม สอง ห้า ถึง สาม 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 ศูนย์ นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด sell เช่นเดียวกัน อ่า เราได้โซน sell โซน buy เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวลองพิจารณากันละกันนะครับว่า เออ ราคาเนี่ยมีแนวโน้มเป็นแบบไหนนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับแนะนำฝั่ง sell นะครับ สามสองเจ็ดศูนย์ ตรงนี้น่า sell มากๆนะครับ เป็น flip zone นะอาจจะเหลื่อมไปนิดหน่อยได้นะครับ อ่า ส่วนใครรอ buy นะครับมารอ buy นะ สามสองสองห้า ครับ ถึง สามสามสามห้า ครับ สามสองสามห้า นะครับผม แล้วก็ปิดท้ายที่ สามหนึ่งเก้าห้า จุดนี้ผมว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ สามหนึ่งเก้าห้า และนี่คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันนี้ครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับในวันแรงงานวันนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ